เส้นใหญ่ราดหน้าหวานเนาะจ้ามาเด้อกินด้วยกันจ้า จื้อมาเด้อมาเด้อ มาเริ่มทำกันเลยจ้าต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่เส้นใหญ่เฮาลงไปเด้อจ้า เมนูวันนี้ก็จะมีอกไก่เห็ดผึ้งหวานหอมแล้วก็กระเทียมเด้อจ้า พอเส้นสุกเด้อจ้า น้ำมันมะกอกเด้อจ้าใส่ลงไปบ่ให้เส้นมันแห้งนะจ้าก็โคเลโคเลโคเลนะจ้าให้มันทั่วถึงเด้อจ้า แล้วก็พักไว้เด้อจ้า หั่นทุกอย่างเตรียมผัดเลยจ้า จ้าผัดหอมกระเทียมให้หอมเด้อจ้าแล้วเราก็ใส่นี่จ้าเห็ดผึ้งหวานลงไปเลยเด้อจ้าทุกคน ใส่ลงไปเลย
เฮ็ดกับข้าวบ่เก่งดอกจ้า แต่ลีลาเด็ดเด้อจ้าทุกคน เราใส่รสดีด้วยจ้าทุกคน
จ้านี่เด้อจ้า สิใส่อันนี้จ้าแทนเอ่อแป้งมันเด้อจ้า จ้าเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปผสมกับตัวแป้งเด้อจ้าคุเลคุเลคุเล จ้าพอผัดเห็ดได้ที่แล้วเนาะจ้าเราก็ใส่น้ำลงไปเลยเด้อจ้าทุกคน จ้าพอน้ำเดือดเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยเด้อจ้า จ้านี่ก็แป้งเนาะจ้าเราผสมน้ำเสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลยจ้าทุกคน อยากได้เหลวขนาดไหนก็ นี่ล่ะจ้าเอาแป้งใส่ลงไปนะจ้า อันนี้คือนูเดิล ราดหน้าด้วยจ้าทุกคน ใส่น้ำหน่อย ซอสปรุงเลย ผัดเห็ดต่อไปหน่อย แต่งหน้านิดนึง เส้นใหญ่ราดหน้า เห็ดผึ้งหวานจ้า มาเด้อกินด้วยกันจ้า จื้อมาเด้อมาเด้อ ทุกคนมาเด้อมาเด้อจ้า กินด้วยกันจ้า
มาได้จ้าทุกคนอ้าว อืม อืม เมนูเมนูนี้คือเพิ่งเฮ็ดได้จ้ะครั้งแรก ที่จริงมันต้องจานหน่อยนะจ๊ะตัวเองจานใหญ่จ้ะทุกคนมาด้วยจ้ะ อืม เข้ากันเด้อจ้ะมันหลาดหนานะทุกคน จ้ะซิมเผ็ดจ้ะ อืม อร่อย เห็ดผึ้งหวานคือแซ่บมากเลยจ้ะทุกคน ตัวเองเฮ็ดไปให้คุณสาแล้วนะจ๊ะอย่างอื่น คุณสาบอกว่าอร่อยมาก มาเด้อจ้า อืม ทุกคนคือมันเข้ากันมากอะเส้น นูเดิลนี้จ้ะ แซ่บมาก